มาเดิกอีกแล้ว มาเดิกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวปาสิพาไปทัวร์หาเลาะกินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปาสิพาไปย่างเลาะงานกาชาดกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง งานกาชาดเขามี 10 มื้อ สาวปาก็สิไปอยู่จัก 10 มื้อนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งติล่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้แบบเน้นของกินเด้อจ้าพี่น้อง ไปหาเลาะปลาโป่งปลาเป้ากะจ้า มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาแก้มือเจ๊แขกคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่า <laughs> ประเด็นมันมีอยู่ว่า เข้าร้านรองเท้าละออกบ่ได้จักเทื่อจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งติล่ะจ้า นี่ล่ะจ้ะ มาฮอดร้านแรก สาวปาก็พามาตำเกี๊ยวร้านนี้ล่ะจ้ะ คลิปแรกที่สาวปาเอาลงเนาะจ้ะ สาวปากินเกี๊ยวร้านนี้คือติดใจไม่ไหวจ้า วันนี้เรามากับเจ้าของโครงการบ้านทองสิรินวิลเลจจ้ะ คือลุงลุงมาฮับเอาจ้ะพี่น้อง อีย่าบ่อยู่บ้านเด้ตอนนั้น แล้วก็โทรบอกอีย่าจ้ะ บอกว่า แม่ อีลุงลุงมาฮับไปงานกาชาดเด้อจ้ะ อีย่าบอกว่า ตั๋วแล้ว อีย่าว่า สูคือพากันเลาะเป็นแท้ เดิกดื่นเที่ยงคืน สูก็หอบลูกหอบเต้าไป ว่าซั่นว่า สาวปาก็ฟ้าวตัดสายอย่างใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าสิจ่มต่อเนาะจ้ะ ลุงลุงก็ถามว่า สาวปามาละจักมื้อ สาวปาบอกว่ามาแล้วสองรอบ ว่าซั่นว่า มาก่อนลุงลุงเลย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของลุงลุงที่มาเนาะจ้า ลุงลุงบอกว่ามีร้านไหนแนะนำจัดไป สาวปาจัดให้ลุงลุงเลยจ้า วันนี้สาวปามีสปอนเซอร์จ่ายเงิน <laughs> มากับเจ้าของโครงการทั้งทีเนาะพี่น้องเนาะ มีหรือจะไม่จัดหนักจัดเต็มจ้ะ นี่พ้อร้านไหนก็แวะเท่านั้นตั๋ว จักแซ่บบ่แซ่บ ว่าแซ่บเบิดสาวปา <laughs> อันใดอยากกินแนะนำลุงลุงเลยจ้า อันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บ ว่าซั่นว่า ทั้งบัดใดแท้เจ้าของบ่คันเคยกินจ้ะพี่น้อง <laughs> ย่างต่อมาก็มาพ้อร้านข้าวเกรียบพี่น้อง ร้านข้าวเกรียบร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ ต่อด้วยขนมถังแตกจ้า มาร้านนี้คือเด็ดจริง อันนี้คือร้านอิหยังเกาะ สเลิร์ปปี้น่ะแหมพี่น้อง เขาเอิ้นว่าจั่งซี้บ่ สเลิร์ปปี้ ร้านดังในติ๊กต็อกเนาะจ้ะพี่น้อง สาวปาก็บอกลุงลุงบอกว่า ลุงลุงร้านนี้คือเด็ดจริง เพราะว่ามื้อนั้นสาวปากินแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แก้วละ 49 บาท ลุงลุงก็เลยบอกว่า จัดไปสามแก้ว ลุงลุงบอก <laughs> สาวปาก็ยิ้มแป้นเลยล่ะจ้ะ มาร้านนี้เห็นบ่พี่น้อง มื้อนั้นสาวปาพาเปียโนมาเนาะจ้ะ เปียโนอยากได้อันตุ๊กตาแคร์แบร์แหมจ้ะพี่น้อง สาวปาบ่กล้าซื้อให้ลูก มาวันนี้มากับลุงลุงจ้า ก็พาลุงลุงเข้าร้านตุ๊กตาอย่างใหญ่จ้า ลุงก็จัดให้หลานไปหนึ่งตัว คนละตัวกับพี่คาราเมล ถืกใจสาวเปียโนหลายพี่น้องจ๋า กอดอยู่เบิดคืนจ้ะพี่น้อง ได้ตุ๊กตาแคร์แบร์ คือย่างรอบอันงานกาชาดนี่ ลาวบ่ยอมปล่อยตุ๊กตาเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ อุ้มตุ๊กตาย่างเลาะอยู่จ้ะ ย่างไปย่างมา มาพ้อหมู่ไทบ้านเดียวกัน มาพ้อย่าหนุ่ยจ้ะ ย่าหนุ่ยฮ้องใส่ อ้าว ผีมาพ้อผีมาหาเลาะกินไก่ ก็มาพ้อกันจ้ะพี่น้อง แล้วมามื้อนี้คือมาจัดรองเท้าจ้า บ่ได้มาเล่นหากินจ้ะพี่น้อง ร้านนี้แนะนำจริงๆ จ้า คือแบบรองเท้าแบรนด์ของแท้เนาะจ้ะพี่น้อง มือสองจ้ะ มีตั้งแต่แบบคู่งามๆ คู่ฉ่ำๆ เลยจ้า เบิ่งติล่ะจ้ะ สาวเปียโนก็ได้ไปเลือกนำจ้า พ่อๆ ก็ลองจ้ะ ลุงๆ บอกว่า นัดมาลองรองเท้าดู ว่าซั่นว่า น้องชายก็ยิ้มแป้นละจ้ะ ป้าป้าก็จัดไปหนึ่งคู่จ้า พี่เอ็มหนึ่งคู่ พ่อๆ หนึ่งคู่ พี่น้องจ๋า มาร้านนี้ลุงๆ หมดไป 5,000 กว่าบาท แค่ค่ารองเท้าจ้ะ ลุงบอกว่าขาอ่อนเลย ลุงว่าจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าพี่เจ้าของร้านคือแบบกันเองแฮงพี่น้อง บริการดีแฮงจ้ะ ร้านนี้แนะนำเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่แถวหอนาฬิกานี่ล่ะจ้ะ ชื่อร้านเพิ่นเนาะจ้ะ เสี่ยหลิวคัดเอง รองเท้ามือสองเกรดเอเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดผ่านไปไปตำเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้แนะนำจริงๆ จ้า ย่างไปย่างมา มาพ้อหุ่นยนต์จ้า สาวปาก็เลยขอเงินลุงๆ 20 บาท ไปขอถ่ายรูปกับหุ่นยนต์ สภาพก็คือเด็กๆ กลัวไม่ไหวจ้า ทั้งเปียโนทั้งพี่คาราเมลจ้ะพี่น้อง พากันไห้กากๆ ย้านหุ่นยนต์จ้า ทีแรกสาวเปียโนเห็น ตอนมันเพิ่นยืนอยู่ซื่อๆ เนาะจ้ะ หุ่นยนต์ยืนอยู่ซื่อๆ อุ้ย เปียโนมักว่าซั่น บัดแม่พาเข้าไปจ้า สภาพก็เป็นอย่างนี้ล่ะจ้า เอื้อยคาราเมลแฮงแบบไห้กั้นบ่ยอมลงจากแอวลุงๆ เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> เอ็นดูเด็กน้อยจ้า มาฮอดร้านที่เฮาเล็งไว้เนาะจ้า มามื้อนี้บ่เดิกแฮง แล้วก็มาบ่ได้มาไวแฮง สาวปาว่า มื้อนี้ต้องได้กินคักๆ แน่ๆ ล่ะวะ สาวปาว่า นี่จ้ะ ร้านเจ๊แขกแหกปากจ้า เบิ่งจ้ะ สาวปามายืนถ่าจ้า ว่าสิกินพี่น้อง จนว่าใจออกพี่น้อง อันน้องคาราเมลเพิ่นก็ย้านหลาย ย้านมาเห็นเจ๊แขกเพิ่นก็ย้านนำ เจ๊แขกบอกว่าจั่งใดรู้บ่ จะมากลัวอะไร ฉันออกจะสวย บอก ลาวเว้าประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> หลานข้อยก็แฮงย้านตื่มจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งคิวพี่น้อง ขนาดวันนี้คิวไม่เยอะเลยจ้ะ สาวปาก็ถอดใจไปอีกหนึ่งวันจ้า ผู้ใดได้กินเจ๊แขกแล้วมาคอมเมนต์สู่สาวปาฟังแหน่จ้ะ ว่ามันแซ่บแฮงบ่จ้ะ คนคือหลายคักหลายแน่ ข้อยก็อยากซิมอยู่ แต่ว่าข้อยคือบ่มีความอดทนไปเข้าแถวถ่าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสิได้ฝากหิ้วละติพี่น้องเนาะ จั่งสิได้กินเพิ่น ให้ไปยืนถ่า โอ้ย ตายตายตาย เทิงลูกน้อยจ้ะ บ่ได้กินดอกชาตินี้พี่น้อง มาฮอดถึงความมันละจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือลุงๆ พามาเล่นโดยเฉพาะเลยจ้า มากันปาห่วงเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ของเพิ่นดอกจ้ะ เทิงลูกเทิงหลานล่ะจ้ะ โยนแข่งกัน บัดนี้ไผสิได้เบิ่ง สาวเปียโนโยนบาดเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า มันไปข้องอยู่หม่องอันน้ำส้มเป็นแพ็คเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ได้ ถ้าข้องใส่อันเดียวน่ะ มันสิได้อยู่จ้ะ ถ้าข้องใส่ขวดเดียว เบิ่งจ้ะ โยนทั้งครอบครัวก็บ่ได้ของเพิ่นจ้า อันนี้คือลุงๆ มาแล้ว สิ่งที่สาวปารอคอยมาวันนี้ เพื่อสิ่งนี้จ้ะ มาหอบตุ๊กตากันจ้ะพี่น้องจ๋า มากับลุงๆ ทั้งทีมีหรือจะพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งลุงๆ ก็มาทีแรกลุงๆ ก็ทำท่าเด้พี่น้อง ทำท่าเป็นแบบปาบ่แม่นนะแม่จ้ะ เอ้า เจ้าของร้านก็ให้ซื้อต่อเท่านั้นตั๊วบัดนี้ รอบสองมา เอาบ่แม่นจริงละบัดนี้ บ่ได้ทำท่าพี่น้อง <laughs> ลุงๆ เบิดแบบหลายกับการปาเป้าปาโป่งอะ คือลุงๆ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรนะแม่พี่น้อง คือถ้าลาวบ่ได้ ลาวก็สิกุมปาอยู่หั่นล่ะจ้ะพี่น้อง กุมปาจนลาวได้ ลาวก็เบิดบักหลายน่ะ มาร้านที่สองเด้อจ้ะพี่น้อง ร้านที่สองพี่ลาวบ่ให้เลือกลูกดอก ทีแรกลุงๆ เลือกเอาเนาะจ้ะ ลาวบ่ยอมให้เลือก ร้านนี้ลุงๆ เบิดสิประมาณ 300-400 500 พุ้นบ่จ้ะพี่น้อง ปาแล้วปาอีก ปาแล้วปาอีก คือลาวอยากปาแบบพิสูจน์ว่า อันนี้มันสิไปทรงใด สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหม ลุงๆ สิเป็นคนประมาณนี้จ้ะ บ่เคยยอมแพ้อิหยังเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ แล้วก็ลองเชิงไป ลองหน้าลองหลังก็เบิดเงินหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง สาวปาว่ามาเบิ่งไอ้ปุ๋ยปา ลองปาเบิ่งกันนะ มันวนเพิ่นว่า ปาใส่ดอกเดียวจ้า ปัง ดอกเดียวเท่านั้นล่ะบัดนี้ <laughs> ที่เหลือบ่ถืกจักดอกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยหมานแค่ดอกเดียวเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งลุงๆ ก็ไม่ยอมแพ้เอาอีกจ้า เจ้าของร้านจนบ่ให้ปาน่ะพี่น้อง เอาลุงๆ ก็ปาเล่นปาหัวอยู่หั่นล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ลูกดอกมันเด้งเอา สาวปาก็ย้านมันกระเด็นมาใส่ตาเนาะ เทิงปาเทิงแล่นเท่านั้นตั๊ว <laughs> หันมาทางนี้ป้าๆ กับอากับพี่เอ็มกับพ่อๆ เนาะจ้ะ เพิ่นก็มาเล่นบิงโกถ่าเท่านั้นตั๊วพี่น้อง มาวันนี้เพื่อเล่นอย่างเดียวเนาะจ้ะ หวังว่าสิเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ อาลุงๆ เล่นไปเล่นมาบิงโกจ้า แต่ว่ามันซ้ำกันกับโตข้างๆ เนาะจ้ะ คือมันบิงโกพร้อมกันเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยให้เลือกเป็นแบบว่าตัวเล็กสองตัวแบ่งกัน แต่ว่าถ้าบิงโกโต๊ะเดียวก็คือเราได้ตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยจ้า อาก็เล่นต่อรอบสองจ้า รอบสองอาก็บิงโกอีก ก็ได้อีเต่าใหญ่นี่ล่ะจ้า ถืกใจสาวเปียโนหลายจ้า ตานี้เป็นคิวของเด็กๆ เด้อจ้า มาพร้อมขี้คาราเมลจ้า คาราเมลจัดไปสายแง้นๆ จ้า รถไฟมากันทั้งสาย มีพี่คาราเมลคนเดียวเหมาจ่ายจ้า จักรวยบ่รวยล่ะจ้า หลานข่อยเบิ่งติล่ะจ้า อาก็หอบพี่เต่ากลับบ้านไปจ้า ตอนนี้คืออากับป้าๆ กะไปถ่ากันอยู่รถล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ไปนี่เขาบ่ไหวแล้ว อากับป้าไปรอกันอยู่รถ สาวปากับลุงๆ กะพยายามไปย่างหาหมึกช็อต อันนี้สาวปาตามหาจริงๆ สาวปาอยากลองกินลองชิมเบิ่งจ้ะ ลุงๆ กะพาย่างต่อไปหาหมึกช็อตเนาะจ้ะ ปุ้ย พี่น้องเกือบบ่ได้กิน เบิ่งติล่ะจนสิเบิดล่ะ เหลือสี่ห้าโตสุดท้ายจ้ะพี่น้อง จนว่า 4 ทุ่มแล้วล่ะวะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วจ้ะ เกือบบ่ได้กิน ช็อตละ 100 เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาซิมนำกันกับสาวปาจ้ะ โอ้ย หมึกสดๆ เบิ่งติล่ะ ปลาหมึกกำลังดูดอันน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป ลุงๆ บอกว่ารีบกิน รีบกิน หมึกมันจะคาย ว่าซั่น สาวปาก็จับยัดเลยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย คือหวานฉ่ำไม่ไหวพี่น้อง โอ้โห ฟินเวอร์
เฮ้ย พี่น้อง หวานจริง หวานจริง โอ้ย อยากลองอีกจักช็อตนะพี่น้อง <laughs> แต่วันนี้งบหมดแล้วจ้า มีผู้ใดแบบพอสิมีร้านหมึกช็อตแนะนำที่ราคาเบาๆ ซอฟต์ๆ บ่จ้ะ สาวปาสิไปจัดจัก 100 ช็อตเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> กินไปกินมาสาวปาก็ไปติดฟิล์มโทรศัพท์ใหม่เนาะจ้ะ หันกลับมาอีกเทื่อ เอ้า ลุงๆ ได้ตุ๊กตาอีกแล้ว หอบกันต่อไปจ้ะพี่น้อง เอาพี่เป็ดตัวใหญ่ๆ กลับไปให้หลานเลยจ้ะ เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปกลับบ้านกันจ้า วันนี้คือคุ้มสุดคุ้ม ต้องขอบพระคุณลุงๆ หลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ทั้งว่าปาเป้าให้ ทั้งว่าพาไปซื้อแนวอยู่แนวกินจ้ะพี่น้อง โอ้ คือลุงฉ่ำไม่ไหววันนี้ หลานเพิ่นก็ฉ่ำบ่ไหวจ้า กลับมาฮอดบ้านเที่ยงคืนเบิ่ง อันนี้คือที่นอนหรือว่าสวนสัตว์ดีๆ นี่เอง โอ้ย ถืกใจสาวเปียโนหลายจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นขี่เป็ด ขึ้นขี่เต่าอยู่บ่ได้เซา ตื่นเช้าขึ้นมาก็ โอ้ย เอาอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง คักหลายจ้ะพี่น้อง สาวปาละคือเห็นแต่เจ้าของน้อยๆ เล่นตุ๊กตาน่ะแหมจ้ะ บ่น้อยดอกจ้ะพี่น้อง ช่วงเข้ามหาลัยสาวปาก็เป็นบ้าตุ๊กตาคือกันล่ะจ้ะ เต็มที่นอนคือจั่งลูกนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งพ่อกับลูกเพิ่นคือม่วนทั้งพ่อทั้งลูกจ้ะพี่น้อง